สวัสดีครับวันนี้ทีมงานปิ่นสยามจะมารีวิวเครื่องคัดทำความสะอาดข้าวทำความสะอาดข้าวได้ทั้งข้าเปลือกและข้าวสารเป็นรุ่น2ระบบครับมีระบบลมดูดและแตะแกรงคัด3ชั้นเครื่องนี้ออกแบบมาให้สามารถวางกระสอบข้าวไว้บนตัวเครื่องได้เลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นระบบลมดูดที่เห็นจะเป็นข้าวรีบนะครับมีข้าวรีบมีดอกหญ้าฝุ่นเศษดินมอดต่างๆออกจากข้อเปลือกครับส่วนที่2จะเป็นการคัดด้วยตะแกรง3มชั้นครับตะแกรงชั้นบนจะคัดเศษวัสดุชิ้นใหญ่ๆเช่นฟางเฟืองฝักดอกหญ้าออกจากข้อเปลือก ข้าเปลือกที่ได้จากการคัดทำความสะอาดจะออกชั้นที่สองครับส่วนที่สามจะคัดดอกหญ้าเศษหินเล็กๆเศษฝุ่นต่างๆครับ นี้เป็นการทำงานในส่วนของการคัดเข้าเปลือกครับสวัสดีครับทีมงานปิ่นสยามมารีวิวเครื่องคัดข้าวในส่วนของการคัดและทำความสะอาดข้าวสารครับเริ่มต้นกันเลยเราก็จะเทเข้าวสารลงบนเครื่องเลยครับ เปิดลิ้นปล่อยข้าสารลงเครื่องครับข้าสารก็จะผ่านระบบหม้อลมดูดดูดเอาฝุ่นเศษลำหมอดออกก่อนครับแล้วลงมาคัดด้วยตะแกรง3ชั้นนอกจากคัดเข้าสารแล้วเครื่องตัวนี้ยังสามารถนำมาคัดเข้าเปลือกได้ด้วยนะครับรุ่นนี้จะติดล้อให้เพื่อสะดวกในการเคลื่อนย,ย้ายเมื่อได้ตำแหน่งแล้วก็สามารถถอดล้อออกได้เลยครับ ชั้นแรกคัดเข้าเต็ม,มเมล็ดครับชั้น2คัดเข้าที่สองที่3ครับและชั้นที่3คัดปลายเข้าดอกหญ้าหินกรวดเม็ดเล็กๆครับ